สวัสดีครับผมตรีเดชงามเหลือครับ
สวัสดีค่ะดิฉันรับขวัญศิริพรชัยเจริญนะคะ
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการข้อคิดรอบตัวนะครับซึ่งเป็นรายการที่จะนำปัญหาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมนำมาช่วยกันแก้ไขปัญหาโดยที่การตอบคำถามนั้นก็จะใช้หลัก dhamma นะครับแบบ
สวัสดีครับผมตรีเดชงามเหลือครับ
สวัสดีค่ะดิฉันรับขวัญศิริพรชัยเจริญนะคะซึ่งประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะคะก็อาจจะมาจากการที่คุณผู้ชมได้ส่งจดหมายขึ้นมาค่ะแล้ว
Delivery ส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมเลยครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการข้อคิดรอบตัวนะครับซึ่งเป็นรายการที่จะน
ครับ
เราก็จะนำขึ้นกราบนมัสการ
ำปัญหาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในสังคม
พระมหาดรสมชายฐานวุฒโธผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นผู้ที่
นำมาช่วยกันแก้ไขปัญหาโดยที่การตอบคำถามนั้นก็จะใช้หลัก dhamma นะครับแบบ Delivery
คลี่คลายปัญหาต่างๆเหล่านั้นค่ะ
ส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมเลยครับ
ครับ
วันนี้นะคะคุณเดียวคะดิฉันมีตัวเลขในสถิติที่ค่อนข้างจะน่ากลัวสักเล็กน้อยมา
ซึ่งประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะคะก็อาจจะมาจากการที่คุณผู้ชมได้ส่งจดหมายขึ้นมาค่ะ
ครับ
แล้วเราก็จะนำขึ้นกราบนมัสการค่ะ
เล่าคุณผู้ชมและคุณเดียวฟังกันค่ะ
ครับ
พระมหาดรสมชายฐานะผู้หญิงจำนวนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นผู้ที่
ในแต่ละปีนะคะผู้หญิงจำนวนถึง 1,500,000 คนถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
โอ้โหนี่เป็นตัวเลขที่น่ากลัวมากนะฮะ
คลี่คลายปัญหาต่างๆเหล่านั้นค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ยังไม่หมดนะคะ
วันนี้นะคะคุณเดียวคะ
ครับ
เพราะว่า 1ใน 5,000 ของเด็กตัวเล็กๆที่มีอายุ
ดิฉันมีตัวเลขในสถิติที่ค่อนข้างจะน่ากลัวสักเล็กน้อยมา
ฮะ
น้อยกว่า 5ขวบ
เล่าคุณผู้ชมและคุณเดียวฟังกันค่ะ
เสียชีวิตเพราะ
ครับ
ในแต่ละปีนะคะผู้หญิงจำนวนถึง
ถูกทำร้ายร่างกายเช่นกันค่ะ
คือที่ผมทราบมาเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะนะที่ตัวเลขที่คุณยุ้ย
1,500,000 คนถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
โอ้โหนี่เป็นตัวเลขที่น่ากลัวมากนะฮะ
บอกนะแต่ว่ายังมีสถิติเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงในเมืองไทยแล้ว
ค่ะแต่ยังไม่หมดนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าคนที่โดนทารุณกรรมหรือว่าเด็กๆเนี่ย
เพราะว่า 1ใน 5,000 ของเด็กตัวเล็กๆที่มีอายุน้อยกว่า 5 ขวบ
ก็จะเกิดจากคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันหรือเป็นผู้ที่ใกล้ชิดนั่นเอง
เสียชีวิตเพราะถูกทำร้ายร่างกายเช่นกันค่ะฟังแล้วค่อนข้างน่าตกใจนะคะว่าทำไมสังคมเราถึงเปลี่ยนไปโดยเฉพาะสังคมไทยซึ่งเป็นสังคมของพุทธศาสนา
คือที่ผมทราบมาเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะนะที่ตัวเลขที่คุณยุ้ยบอกนะแต่ว่ายังมีสถิติเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงในเมืองไทย
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะกราบนมัสการพระอาจารย์เพื่อที่จะมาพูดคุยปัญหาเหล่านี้ด้วยกันค่ะ
แล้วเขาบอกว่าคนที่โดนทารุณกรรมหรือว่าเด็กๆเนี่ย ก็จะเกิดจากคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันหรือเป็น
เชิญครับ
ใกล้ชิด
ผู้ที่ใกล้ชิดนั่นเอง
ค่ะฟังแล้วค่อนข้างน่าตกใจนะคะว่าทำไมสังคมเราถึงเปลี่ยนไปโดยเฉพาะสังคมไทยซึ่งเป็นสังคมของพุทธศาสนา
ครับ ครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะกราบนมัสการพระอาจารย์เพื่อที่จะมาพูดคุยปัญหาเหล่านี้ด้วยกันค่ะ
เชิญครับ กราบนมัสการครับอาจารย์
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ
เจริญพร
พระอาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราสองคนได้พูดคุยกันถึงตัวเลขที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะที่เกิดขึ้นจาก ความเสื่อมถอย
กราบนมัสการครับอาจารย์
ทางศีลธรรมในจิตใจของคนไทยก็เลยทำให้เกิดความรุนแรงต่างๆนานาในเมือง
เจริญพร
กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ
ไทย ซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะเมืองไทยที่
เจริญพร
พระอาจารย์คะเมื่อ
ต่างประเทศก็มีนะคะ
ครับ
สักครู่นี้นะคะเราสองคนได้พูดคุยกันถึง
เมื่อไม่นานมานี้ที่เกิดกรณีตัวเลขที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะที่เกิดขึ้นจาก
พ่อข่มขืนลูกสาวเรียกได้ว่า นานนับหลายสิบปีเลยค่ะ
ความเสื่อมถอย ทางศีลธรรมในจิตใจของคนไทยก็เลยทำให้เกิดความรุนแรงต่างๆนานาในเมืองไทย
ก็เลยอยากจะ สอบถามพระอาจารย์นะคะว่า สาเหตุใดที่ทำให้เกิดความรุนแรง
ซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะเมืองไทยที่ต่างประเทศก็
พวกนี้
ครับ
มีนะคะเมื่อไม่นานมานี้ที่เกิดกรณี
ในสังคมไทยนะคะ
เจริญพร
พ่อข่มขืนลูกสาวเรียกได้ว่า
<coughs> จริงๆในใจของคนทุกคนเนี่ย
นานนับหลายสิบปีเลยค่ะ
ต้องถือว่า
ก็เลยอยากจะสอบถามพระอาจารย์นะคะว่า
ก็ยังมีกิเลสอยู่ มากบ้างน้อยบ้าง
สาเหตุใดที่ทำให้เกิดความรุนแรง
ต่างๆกันไป
พวกนี้ในสังคมไทยคะ
กิเลสเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นตระกูลราคะโทสะโมหะก็ตาม
เจริญพร จริงๆในใจของคนทุกคนเนี่ย
ก็จะคอยดึงใจเราเองให้ไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ดีงาม
ต้องถือว่า
ถ้าใช้ศัพท์ทางโลกเหมือนว่าเป็นสัญชาตญาณดิบเนี่ย
ก็ยังมีกิเลสอยู่ มากบ้าง
ครับ
ที่ดึงใจไปทำเรื่องที่ไม่ค่อยดี
น้อยบ้าง ต่างๆกันไป
อยู่ที่ว่า จะต้องมีเครื่องเหนี่ยวรั้งใจเรากลับมา
กิเลสเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นตระกูลราคะ
เราต้องมีเครื่อง ยับยั้งชั่งใจ
โทสะโมหะก็ตาม
ครับ
ว่าก็จะคอยดึงใจเราเองและสามารถปิดเบรกตัวเองได้
ก็จะคอยดึงใจเราเองให้ไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ดีงาม
ฮะ
ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าใช้ศัพท์ทางโลกเหมือนว่า
ค่ะ
โดยหลักๆเนี่ยสิ่งที่เหนี่ยว
เป็นสัญชาตญาณดิบ
ครับ
ที่ดึงใจทำเรื่องที่ไม่ดี
รั้งใจคนไม่ไปทำเรื่องที่ไม่ดี
อยู่ที่ว่า
มีอยู่3อย่าง
จะต้องมีเครื่องเหนี่ยวรั้งใจเรา
ครับ
อันที่หนึ่งคือเราต้องมีเครื่องยับยั้งชั่งใจ
กลับมา เป็น พลังทางด้านศีลธรรม
ครับ
ว่าอะไรควรไม่ควร
ครับ
อันนี้จะมาจากคำสอนใน
และสามารถปิดเบรกตัวเองได้
ฮะ
ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ศาสนาเนี่ยเป็นหลัก
ค่ะค่ะ
โดยหลักๆเนี่ยสิ่งที่เหนี่ยวรั้งใจคนไม่ไปทำเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย
พลังศีลธรรมจากทางศาสนาเนี่ย จะเป็นเครื่องยับยั้งชั่งใจที่แข็งแรงมาก
มีอยู่ 3 อย่าง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
อันที่หนึ่งคือ
จะทำให้คนคนนั้นไม่กล้าทำบาปไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่ดีแม้ไม่มีใครเห็น
เป็น พลังทางด้านศีลธรรม
ครับครับ
ก็ตาม
อืมค่ะ
แม้ไม่ถูกจับไม่ผิดกฎหมายก็ตามก็ไม่กล้าทำ
อันนี้จะมาจากคำสอนใน ศาสนาเนี่ยเป็นหลัก
อันที่สองคือเป็น
ค่ะ
พลังศีลครอบครัว
พลังศีลธรรมจากทางศาสนาเนี่ย
ครับ
จะเป็นเครื่องยับยั้งชั่งใจที่แข็งแรงมาก
พลังครอบครัวเนี่ยถ้าครอบครัวเข้มแข็ง
แล้วก็จะทำให้คนคนนั้นไม่กล้าทำบาปไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่ดีแม้ไม่มีใครเห็น
ทุกคนรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกัน จะมีพลังมหาศาลเหมือนกันนะ
ค่ะ
ก็ตาม
ครับ
อืมค่ะ
เช่นแม้ไม่ถูกจับไม่ผิดกฎหมายก็ตามก็ไม่กล้าทำ
เด็กๆเนี่ย ถ้ารักคุณพ่อคุณแม่เคารพท่านกตัญญูกับท่าน
อันที่สองคือ
เป็นพลังของครอบครัว
พอถึงคราวเพื่อนจะมาชวนไปทำอะไรไม่ดีเข้าปั๊บนึกว่า
ครับ
พลังครอบครัวเนี่ยถ้าครอบครัวเข้มแข็ง
แหมถ้าเกิดคุณแม่รู้คุณพ่อรู้ท่านคงจะเสียใจ
ท่านคงเสียใจ
ทุกคนรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกัน
แย่เลย ไม่เอาดีกว่าเพราะความรักคุณพ่อคุณแม่
จะมีพลังมหาศาลเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ยอมไปทำ
เช่นเด็กๆเนี่ย
อืม
ถ้ารักคุณพ่อคุณแม่เคารพท่าน
กลัวท่านจะผิดหวังท่านจะเสียใจ
ฮะ
กตัญญูกับท่าน
หรือคุณพ่อคุณแม่ก็ตาม
พอถึงคราวเพื่อนจะมาชวนไปทำอะไรไม่ดีเข้าปั๊บ
ถึงคราวจะทำอะไรตามใจตัวเองเข้านึกว่า
นึกถึงลูก
แหมถ้าเกิดคุณแม่รู้คุณพ่อรู้
ไม่เอาดีกว่า นึกถึงลูกห่วงอนาคตของลูกปั๊บก็เลยไม่
ท่านคงจะเสียใจแย่เลย
อืม
ยอมทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วเกิดพลังในการทุ่มเท
ไม่เอาดีกว่า เพราะความรักคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ทำการงานเพราะหวังจะสร้าง
ไม่ยอมไปทำ
อืม
อนาคตให้ลูก
กลัวท่านจะ
ครับ
เป็นต้น
ผิดหวังท่านจะเสียใจ
เป็นแรงจูงใจทางบวก
ฮะ
หรือคุณพ่อคุณแม่ก็ตาม
นี่คือพลังของครอบครัว
ถึงคราวจะไปทำอะไรตามใจตัวเองเข้าพอนึกถึงลูก
อันที่สามคือ เป็นพลังของสังคม
ไม่เอาดีกว่า นึกถึงลูกห่วงอนาคตของลูกปั๊บก็เลยไม่ยอมทำสิ่งที่ไม่ดี
ถ้าสังคมมีแนวความคิดอะไร
แล้วเกิดพลังในการทุ่มเททำการงานเพราะหวังจะสร้างอนาคตให้ลูกเป็นต้น
อย่างไรเนี่ย ก็จะจูงให้คนทำไปตามแนวความคิดของสังคมได้เยอะ
เป็นแรงจูงใจทางบวกนี่คือ
เช่น
ค่ะ
พลังของครอบครัว
ถ้าสังคมไหนเห็นว่า
อันที่สามคือเป็นพลังของสังคม
การที่ผู้ชาย
มี
ถ้าสังคมมีแนวความคิดอะไร
ไปยุ่งกับผู้หญิงได้เยอะๆเนี่ยมันเป็นความโก้อย่างหนึ่งก็จะจูงให้คนรู้สึกว่าแหมเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจไปพูดคุยกันในหมู่ผู้ชาย
อย่างไรเนี่ย รู้สึกทำไปตามแนวความคิดของสังคมได้เยอะ เช่น
คุยข่มกัน
กันได้เนี่ยแล้วก็ชื่น
ถ้า
ด้วย
คุยผมกันด้วยเนี่ยครับ
สังคมไหนเห็นว่า
มันก็จะเกิดแรงจูงใจให้คนอยากจะทำอย่างนั้นบอกโอ้โห
ฮะ
ค่ะ
นั่นน่ะสุดยอดเป็นขุนแผนเลยนะอะไรเงี้ย
การที่ผู้ชาย ม
คนก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นขุนแผนมาก
ี ไปยุ่งกับผู้หญิงได้เยอะๆเนี่ยอันนี้มันก็จะโก้อย่างหนึ่ง
อันนี้มันก็จะเกิด แรงจูงใจให้ไปทำอย่างนั้นละแหมเป็นเรื่องที่
รู้สึกว่า
ฮะ
น่าภาคภูมิใจไปพูดคุยกันในหมู่ผู้ชาย
ซึ่ง ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นมามันจะ
คุยข่มกัน
กันได้เนี่ยแล้วก็ชื่น
เกิดรู้สึกว่า
ด้วยฮะ
คุยผมกันด้วยเนี่ยครับ
มันไม่ยุติธรรมสำหรับอีกเพศ
มันก็จะเกิดแรงจูงใจให้คนอยากจะทำอย่างนั้นบอก
เพราะฉะนั้น
ฮะ
เราต้องตระหนักถึงความสำคัญของวัฒนธรรม
โอ้โหนั่นน่ะสุดยอดเป็นขุนแผนเลยนะอะไรเงี้ย
โอ้
ของประเพณีตรงนี้ด้วย
คนก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นขุนแผนมากแล้วก็ปรับ
ครับ
อันนี้มันก็จะเกิด
แก้ให้ครบทั้งระบบเนี่ย
แรงจูงใจก็
ถ้าอย่างนี้แล้วให้ไปทำอย่างนั้นแหละถึงจะเป็นแรง
ฮะ
อืม
จูงใจให้คนทำในสิ่งที่
ซึ่งความเสียหายก็จะเกิดขึ้นมามันจะเกิดรู้สึกว่า
เราอยากจะให้เกิดมันไม่ยุติธรรมสำหรับอีกเพศตรงเรื่องพลังสังคมเนี่ย
ในสังคม เพราะฉะนั้น
มีตัวอย่างที่น่าสนใจถึงความสำคัญของวัฒนธรรม
เราต้องตระหนัก ประเทศญี่ปุ่นเราเห็นภาพลักษณ์เป็นประเทศที่มีวินัยสูงใช่ไหม
ของประเพณีตรงนี้ด้วย แล้วก็ปรับแก้ให้ครบพูดถึง
มาก
ทั้งระบบเนี่ย
คนญี่ปุ่นปั๊บคนจะนึกว่าโอ้มีวินัยดีเยี่ยมมากบ้านเมืองสะอาดสะอ้านเรียบร้อย
ถ้าอย่างนี้แล้วก็ ถึงจะเป็นแรงจูงใจคนทำในสิ่งที่
ครับ
เขาทิ้งขยะนี่นะของบ้านเรา
เราอยากจะให้เกิดขึ้นในสังคม
ไปทิ้งขยะให้เป็นที่เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามีตัวอย่างที่น่าใช้ได้
ตรงเรื่องพลังสังคมเนี่ย เยี่ยมสนใจ
ของเขาไม่แค่นั้นนะประเทศญี่ปุ่นทิ้งขยะต้องเป็นที่ต้องเป็นเวลาด้วยต้องแยก
ลงเห็นภาพลักษณ์เป็นประเทศที่มีวินัยสูงใช่ไหม
อืม
ประเภทด้วย
พูดถึงคนญี่ปุ่นปั๊บคนจะนึกว่าโอ้มีวินัยดีเยี่ยมมากบ้านเมืองสะอาดสะอ้านเรียบร้อย
แล้วต้องไปทิ้ง ในเวลากี่โมงกี่โมงของวันไหน
ที่เขากำหนดไว้
ที่กำหนดไว้
เขาทิ้งขยะนี่นะไปทิ้งก่อนล่วงหน้าวันสองวันไม่ได้
ของบ้านเรา ไปทิ้งขยะให้เป็นที่เนี่ยเรา
อือฮึ
รบกวนคนอื่น
ก็ถือว่า รู้ว่ารถขยะจะมาเก็บ 8 ของเขาไม่แค่นั้นนะ
เยี่ยมและใช้ได้ 8 โมงควรจะมาทิ้งประมาณ6โมงเช้าถึง8 โมง
ทิ้งขยะต้องเป็นที่ต้องเป็นเวลาด้วยนะต้องแยกประเภทด้วย
ถ้ามาทิ้งผิดประเภท รถขยะไม่เก็บ
อืม
แล้วต้องไปทิ้ง
คนในแถวนั้นจะต้องหาทางเก็บไปไม่
ในเวลากี่โมงกี่โมงของ
ที่เขากำหนด
งั้นก็อยู่ตรงนั้น
วันไหน
ไว้
กองอยู่ตรงนั้นน่ะ
ที่กำหนดไว้
แล้วเขาจะเริ่มสอดสายสายตาดูว่าใครเป็นคนทำ
ไปทิ้งก่อนล่วงหน้าวันสองวันไม่ได้
อือฮึ
รบกวนคนอื่น
ฮะ
รู้ว่ารถขยะจะมาเก็บ 8 โมงควรจะมาทิ้งประมาณ6 โมงเช้าถึง
ถ้าเจอตัวคนทำเมื่อไหร่คนทำจะเดือดร้อนและอยู่ไม่ได้
ครับ
8โมง
เขาจะไม่ทำอะไรเขาจะมอง
ถ้ามาทิ้งผิดประเภทนะรถขยะไม่เก็บ
มองแล้วไม่พูดอะไรมอง
ทุกคนก็จะมองหมดและรู้กันใน
อืม
คนในแถวนั้นจะต้องหาทางเก็บไปไม่ได้ไม่รับผิดชอบ
แวดวงนั้นว่าบ้านนี้เนี่ยใช้ไม่งั้นก็อยู่ตรงนั้นกองอยู่ตรงนั้นจนสุดท้ายอยู่ไม่ได้เขาจะเริ่มสอดสายสายตาดูว่า
แล้วต้องย้ายบ้านหนีเลย
ฮะ
ใครเป็นคนทำ
นี่คือพลังสังคมที่กดดัน
หลักๆในการที่ว่าจะมีการยับยั้งเป็นตัวเบรกมี3 อย่าง
ถ้าเจอตัวคนทำเมื่อไหร่คนทำจะเดือดร้อนและอยู่ไม่ได้
ค่ะ
มีศีลธรรมมีครอบครัวแล้วก็
ครับ เขาจะไม่ทำอะไรเขาจะมอง
ครอบครัว
สังคมด้วย
มองแล้วไม่พูด
เจริญพร
แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาสู่ใน
อะไรมองทุกคนก็จะมองหมดและรู้กันในแวดวงนั้นว่าบ้านนี้เนี่ยใช้ไม่ได้ไม่รับผิดชอบ
เมืองไทยของเราเมื่อเร็วๆนี้ก็มีข่าวว่าคุณพ่อ
จนสุดท้ายอยู่ไม่ได้ต้องย้ายบ้านหนีเลย
ก็ แต่งงานกับภรรยาคนหนึ่งก็มีลูกมาเสร็จแล้วก็ไปข่มขืนลูกอีก
นี่คือพลังสังคมที่กดดัน หลักๆ
อือฮึ
การที่ว่าจะมีการยับยั้งเป็นตัวเบรกมี3 อย่าง
พอลูกสาวนี้ ออกลูกมาก็ไปข่มขืน
ค่ะ
มีศีลธรรมมีครอบครัว
ลูกทีหนึ่ง
ครอบครัว
แล้วก็สังคมด้วยเหมือนแล้ว
ฉะนั้นเนี่ยคือดูเหมือน
เจริญพร
ว่า
แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาสู่ใน
จุดเริ่มต้นนะครับในเรื่องของความรุนแรงเกิดขึ้นจากข่าวว่าคุณพ่อ
เมืองไทยของเราเมื่อเร็วๆนี้ก็มีครอบครัวหรือว่าจากคนที่ใกล้ชิดกับเราหรือเปล่าครับพระอาจารย์
ก็ แต่งงานกับภรรยาคนหนึ่งก็มีลูกมาเสร็จแล้วก็ไปข่มขืนลูกอีก
ตรงนี้ต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ย
อือฮึ
เป็นแบบผสมผสาน
พอลูกสาวนี้ออกลูกมาก็ไปข่มขืนลูกทีหนึ่ง
คือพลังทางศีลธรรมที่เข้มแข็งแบบถือศีลมดยุงไม่ยุ่งเลยเนี่ยก็มี
ฉะนั้นเนี่ยคือดูเหมือนแล้วว่าครับ
ค่ะ
แต่ประเภทที่ว่าไม่สนใจอะไรศีลห้าไม่มี
จุดเริ่มต้นนะครับในเรื่องของความรุนแรงเนี่ย
ไม่
เลย
เกิดขึ้นจากครอบครัว
สน
ดื่มเหล้าเมายา
หรือว่าจากคนที่ใกล้ชิดกับเราหรือเปล่าครับอาจารย์
ทำทุกอย่างได้เต็มที่ผิดศีลได้ทุกข้อหมดก็มีเหมือนกันทั้ง
ตรงนี้ต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ย
ครับ
ที่เป็นชาวพุทธเนี่ย
เป็นแบบผสม
ครับ
คือเรามีทุกรูปแบบ
ผสาน
ครับ
ค่ะ
คือพลังทางศีลธรรมที่เข้มแข็งแบบถือศีลมด
พลังครอบครัวก็แข็งแรงมั่งไม่แข็งแรงมั่ง
อืม
ถามว่ารักพ่อไหมก็รัก
ยุงไม่ยุ่งเลยเนี่ยก็มี
ค่ะ
ครับครับ
แต่ก็ไม่ได้เป็นระบบเลยเท่าไหร่คือแบบค่อนข้างจะมั่วๆนะ
แต่ประเภทที่ว่าไม่สนใจอะไรศีลห้าไม่มีเลย ดื่มเหล้าเมา
ฮะ
ก็ครึ่งรักมั่งครึ่งไม่รักมั่ง
ยา ทำทุกอย่างได้เต็มที่ผิดศีลได้ทุกข้อหมดก็มีเหมือนกันทั้ง
ผสมผสานเนี่ย บางทีก็ตาม
ครับ
ที่เป็นชาวพุทธเนี่ย
เพื่อนมั่ง
ครับ
เราเองรู้สึกจะค่อนข้างมั่วๆใน
คือเรามีทุกรูปแบบ
ค่ะ
สังคมเรา
พลังครอบครัว
ฮะ
หรือทางสังคมก็เหมือนกัน
ก็แข็งแรงมั่งไม่แข็งแรงมั่ง
อืม
ถามว่ารักพ่อไหมก็รักแต่ก็
อย่างที่ว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเรื่องทางเพศแล้วก็รู้สึกเราจะชื่นชมคนที่มั่วๆนะ
ไม่ได้เป็นระบบเลยเท่าไหร่คือแบบค่อนข้าง มีเสน่ห์แรง
ฮะ
ก็ไปหน่อย
มากครึ่งรักมั่งครึ่งไม่รักมั่งผสมผสานเนี่ย
แล้วก็ชื่นชมทางที่ไม่ค่อยถูกต้องด้วย
ครับ
เป็นแรงจูงให้คนที่ก็ตามเพื่อนมั่งเนี่ยเราเองรู้สึกจะค่อนข้างเด่นทางด้านนี้ซึ่งมันไม่ค่อยจะ
บางทีอยากจะแสดง อะไรล่ะความมั่วๆในสังคมเรา
ฮะ
หรือทางสังคมก็เหมือนกัน
ถูกมากนัก แต่ในขณะเดียวกัน
อย่างที่ว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเรื่องทางเพศแล้วก็รู้สึกเราจะชื่นชมคนที่
ถ้าเกิดมีใครลำบากเนี่ยสังคมเราก็จะสงสารและอยากจะเข้าไป
ครับ
มีเสน่ห์แรงมากไป
ช่วยไปโอบอุ้มเนี่ย
ค่ะ
หน่อย
ความเมตตากรุณาในบ้านเราก็มีอยู่มากพอสมควร
แล้วก็ชื่นชมทางที่ไม่ค่อยถูกต้องด้วยเป็นแรง
ครับ
เพียงว่ามันยังผสมผสมอยู่ยังไม่ได้มีการลงมือเด่นทางด้านนี้ซึ่งมันไม่ค่อยจะถูกมากนัก
จูงให้คนอยากจะแสดง อะไรล่ะความมา ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังและเป็นระบบ
แต่ในขณะเดียวกัน
แต่ว่าจากพื้นฐานคำสอนพุทธศาสนาที่มีในสังคมไทยอาตมาเชื่อมั่นว่า
ถ้าเกิดมีใครลำบากเนี่ยสังคมเราก็จะสงสารและอยาก
ถ้า
ครับ
จะเข้าไปช่วยไปโอบอุ้มเนี่ย
หากมีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ
ค่ะ
ความเมตตากรุณาในบ้านเราก็มีอยู่มากพอสมควร
เพียงแค่ไม่กี่ปีเนี่ย ไม่ใช่ว่าต้องใช้เวลาเป็นสิบเป็นร้อยปีเพียงแค่ 2-3 ปี
เพียงว่ามันยังผสมผสมอยู่ ยังไม่ได้มีการลงมือจะเห็นผลว่าสังคมบ้านเราเนี่ยสงบร่มเย็นขึ้นมาแบบทันตาเห็นเนี่ย
มา ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังและเป็นระบบ แต่ว่าจากพื้นฐานคำสอนพุทธศาสนาที่มีในสังคมไทยอาตมาเชื่อมั่นว่า
เป็นสิ่งเป็นไปได้เลย เพราะว่าคนบ้านเราถ้าจะเปรียบ
เหมือนเพชร
ถ้าหากมีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ
ธาตุในใจน่ะดีแต่เป็นเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไน
เพียงแค่ไม่กี่ปีเนี่ย ไม่ใช่ว่าต้องใช้เวลาเป็น10 เป็นร้อยปีเพียงแค่ 2-3 ปี
มันก็เลยยัง ดูบางทีเหมือนก้นกรวดอยู่
ครับ
บางทีก็เหมือนแก้วขุ่นๆอยู่
จะเห็นผลว่าสังคมบ้านเราเนี่ยสงบร่มเย็นขึ้นมาแบบทันตาเห็นเนี่ย
แต่เจียระไนเมื่อไหร่แล้วก็ จะส่งประ
เป็น มีอีกเหมือนกัน
อืม
บางตัวอย่าง
อืม
ครั้งคนบางคนเริ่มเอ่ย
เคยมีมาแล้วอยากทราบต้นเนี่ยเหมือนดีองคุลิมาลเนี่ย
ครับอ๋
อ๋อ
ถ้าไปเจอคนจูงในทางที่ผิด
อ
เข้า
มีใครในยุคนี้ไหมถึงขนาดฆ่าคนที่เป็นพันได้เลย
มีผิด ที่จะร้ายแบบสุดๆ
ค่ะ
ฆ่าคนจนกระทั่งเบลอจำไม่ได้ว่าฆ่าไปกี่คนต้องใช้วิธีการตัดนิ้วก้อย
ยังคาดฝันไม่ถึง แล้วบางคนเคยร้ายไปสุดๆถึงคราวพลิกกลับเป็นดี
ร้อยเป็นพวงคล้องคอไว้แล้วก็เอานิ้วคนมานับ
มีอีกเหมือนกัน
อ๋อ
กี่คนละกี่คนละ
อืม
ตัวอย่างเคยมีมาแล้วอยากทราบเอ่ย
ฆ่ามีมาแล้วอยากทราบเจอใครฆ่าไม่เลือก
องคุลิมาล
เด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายคนแก่ฆ่าหมดมี
อ๋อ
ฮะ
ใครในยุคนี้ไหมถึงขนาดฆ่าคนที่เป็นพันเนี่ยบอกเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไปแล้ว
แล้วถามว่าตอนนี้องคุลิมาลเป็นอะไร ฆ่าคนจนกระทั่งเบลอจำไม่ได้ว่าฆ่าไปกี่คนต้องใช้วิธีการตัดนิ้วก้อยร้อยเป็น
อะ เอ๊ะ
น้อย
พวงคล้องคอไว้แล้วก็เอานิ้วคนมานับ
ฆ่าคนเป็นพันเป็นพระอรหันต์ได้เลยกี่คนละกี่คนละฆ่าไปกี่คนละเจอใครฆ่าไม่เลือก
และกล่าวองคุลิมาลเป็นยังไง บอกเริ่มต้นเกิดมาเป็นเด็กที่เรียบร้อยและดีมากเลย
เด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายคนแก่ฆ่าหมด
อืม
น่ารัก
ฮะ
เป็นเยาวชนตัวอย่างนี่แหละ
แล้วถามว่าตอนนี้องคุลิมาลเป็นอะไร
ครับ
ค่ะ
แต่เผอิญ
บอกเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไปแล้ว
เจออาจารย์ไม่ดีเอ๊ะอาจารย์ลูกศิษย์หลายคนองคุลิมาลเก่งคนอื่นเขาหมด
อะ ฆ่าคนเป็นพันเป็นพระอรหันต์ได้เลย
นักกล่าวองคุลิมาลเป็นยังไง บอกเริ่มต้นเกิดมาเป็นเด็กที่เรียบร้อยและดีมากเลยน่ารัก
อืม
เป็นเยาวชนตัวอย่างนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
แต่เผอิญ เจออาจารย์ไม่ดี อาจารย์ลูกศิษย์หลายคนองคุลิมาลเก่งคนอื่นเขาหมด